สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีสินค้าราคาพิเศษมานำเสนอนะครับ เป็นแท่นพับขนาด หก ฟุตนะครับ หน้ากว้างขนาด สองเมตรหกเซนนะครับ ปกตินะครับ ราคาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ วันนี้เรามาจัดราคาพิเศษนะครับ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ งานดีนะครับ พับได้ถึงขนาด หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรหน้ากว้าง สองเมตรหกเซนนะครับ ปกติราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มีเพียงตัวเดียวนะครับ ลดราคาพิเศษเหลือเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มาก่อนรับไปเลยนะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองพับให้ดูนะครับ วันนี้เรามีเหล็กขนาด หนึ่งจุดหก มิลนะครับ เชิญเลยครับพี่บ๊วย เดี๋ยวเราจะลองพับให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กขนาด หนึ่งจุดหก มิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเครื่องรุ่นนี้ใช้ดียังไงนะครับ มีตุ้มถ่วงน้ำหนักทั้งสองด้านนะครับ เบาแรงในการพับนะครับ ใส่เหล็กเข้าไปนะครับ มีตัวแขนนะครับ เพื่อที่จะรับเหล็กนะครับ ทั้งสองด้าน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไป ดึงลงมา นี่นะครับ เดี๋ยวเราล็อกฟันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่บ๊วยนะครับ ลองพับให้ดูนะครับนี่นะครับ
เฮ้ยฉาก
เดี๋ยวเรามาลองดูงานที่เราพับออกมาได้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานที่เราพับออกมานะครับ นี่นะครับ พับได้เกิน เจ็ดสิบ องศานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการพับ สี่สิบห้า องศานะครับ เราหาองศาให้ได้ตั้งแล้วนะครับ แล้วค่อยพับนะครับ ตัวนี้เราอาจจะพับเกิน สี่สิบห้า องศานะครับ ตัวนี้เราพับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหลี่ยมที่เราพับออกมาได้นะครับ ความคมของเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ เป็นเหล็กหนาขนาด หนึ่งจุดหก มิลนะครับ โอเค นี่นะครับนี่นะครับ รุ่นนี้นะครับมี stopper นะครับ เพื่อที่จะตั้งระยะในการพับนะครับ สามารถที่จะพับได้อย่างหลากหลายนะครับ เพราะว่าสามารถพับได้องศาที่มากกว่าและเยอะกว่านะครับ คุณภาพจากอังกฤษ KEETONA ราคาพิเศษ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ จากปกติราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับ ราคาพิเศษแล้วมาก่อนรับไปเลยนะครับ